เช็คด่วนราศีมีเกณฑ์ได้ลุ้นโบนัสสำหรับราศีมีนถนนทุกสายกำลังมุ่งหน้ามาหาคุณราศีมีนก็เก่งเสียด้วยแก้ปัญหาได้ทุกอย่างว้าวุ่นเลยทีนี้แต่ก็ได้หน้าได้ผลงานไปเต็มๆสิ้นปีนี้มีข่าวดีแน่ๆสำหรับราศีเมษเป็นราศีที่ดิ้นรนต่อสู้ฝ่าฟันมาขนาดนี้แล้วอย่าเพิ่งถอดใจสิโค้งสุดท้ายของปีแล้วให้ฮึบและอดทนอีกนิดกำลังจะกลายเป็นเพชรแล้ว สำหรับราศีตุลในเมื่ออยู่ๆดาบอายสิทธิ์อยู่ในมืออำนาจเต็มฟาดฟันได้เคลียร์ทุกปัญหาศัตรูแพ้ภัยเจ้านายผลักดันให้สู้ๆเพราะว่าเงินทั้งนั้นสำหรับราศีกุมเป็นราศีที่เดอะแบกตัวจริงเสียงจริงแบกมานานง่ายๆไม่ได้ทำยากๆมาตลอดสิ้นปียิ่งหนักแต่ฟ้ารู้ดินรู้นายรู้รับโบนัสไปแบบจุกๆสำหรับราศีกันย์เป็นราศีที่ยังอยู่เฉยๆแต่ก็ไม่ได้หยุดหย่อนเลยงานเข้างานช่วยงานด่วนงานแก้ประดังเข้ามาถึงแม้จะรับเงินจากผลงานทำให้หน้าบานกันไปบ้างก็อยากจะพักกับเขาบ้างเหมือนกัน หวังว่าทุกคนจะนำคำทำนายไปเป็นแนวทางวางแผนชีวิตควบคู่ไปกับการใช้สติตั้งอยู่บนความไม่ประมาทแล้วชีวิตจะราบรื่นดวงเปิดดวงปังแน่นอน